ทำเอากระตุกขาเผือกขึ้นมาทันที เมื่อนักร้องสาวจ๊ะนงผณีมหาดไทย หรือจ๊ะอาร์สยาม ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว โดยการพูดถึงเรื่องของความให้เกียรติกันและกันในความเป็นคน สาวจ๊ะได้โพสต์ว่าเกิดเป็นคนเหมือนกันทำไมเราไม่ให้เกียรติกัน จะมีจะจนจะทำอาชีพอะไรก็ควรให้เกียรติกัน ไม่ชอบให้ใครทำกับเราแบบไหน ก็อย่าไปทำกับคนอื่นแบบนั้น จะใหญ่มาจากไหน สุดท้ายก็ต้องนอนตายในโรงเหมือนกัน งานนี้แฟนคลับต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงเห็นด้วยกันยกใหญ่ ทั้งยังแอบเป็นห่วงว่าสาวจ๊ะไปเจออะไรมา ถึงได้ทำให้เดือดขนาดนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ปล่อยให้สงสัยนาน ทุกคนไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ว่าใครมาว่าจ๊ะ ไม่มีใครว่าฉันได้ เพราะฉันเมา